สวัสดีค่ะ อิฟจาก starguidancetarot นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปการอ่านไพ่ทำนายดวงประจำเดือนสิงหาคมสำหรับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีตุลหรือระหว่างวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคมถึง สิบห้า พฤศจิกายนนะคะ ก็ต้องขออภัยในเดือนที่แล้ว แล้วก็ก่อนหน้านี้อีกนะที่อาจจะลงดวงได้ไม่ค่อยครบเท่าไหร่นะคะ เนื่องจากติดภารกิจเยอะมากเลยนะคะ เดือนนี้เราขอเริ่มต้นกันใหม่นะคะ ชาวลัคนาราศีตุลนะ เดือนนี้เป็นเดือนแห่งการเตรียมความพร้อมของตัวเองให้พร้อมกับหลายๆเรื่องเนาะ มีไพ่ Energy Healing ขึ้นมาด้วยนะคะ หมายถึงการทำตัวเองให้พร้อมก่อนที่พูดอย่างนั้นเป็นเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเรารู้สึกถึงการเริ่มต้นใหม่อะไรบางอย่างนะ เป็นคนที่เด็ดเดี่ยว คิดมุ่งมั่นมีความฝันที่จะทำมีสิ่งที่เรา list ไว้ในหัวเนี่ยเยอะแยะไปหมดเลยนะคะ จะบอกว่าเป็นคนเพ้อเจ้อก็อาจจะไม่ใช่ถึงขั้นเพ้อเจ้ออะ แต่เราเป็นคนมีมีความฝัน มีการวางแผน มีสิ่งที่เราคิดอะไรมากมาย แต่ปัญหาคือเราได้ลงมือทำหรือเปล่า เราได้จัดการปัญหาเหล่านั้นเป็น เขาเรียกอะไรอะ เป็นแบบ อ่า เป็นขั้นเป็นตอน เป็นแบบมีระเบียบหรือเปล่าแบบนี้นะคะ เออ เราอาจจะต้องพยายาม เอ่อ จัดการระเบียบตรงนี้สักนิดนึง แต่ว่าอีว่าที่สำคัญเลยในเดือนนี้มันคือตัวเอง ใจตัวเองมันพร้อมหรือเปล่า เนื่องจากไพ่ตัวตนเนี่ยมี The High Priestess เข้ามาแทรกนั่นแปลว่าความน้อยอกน้อยใจ ความรู้สึกคิดมากคิดเยอะ ความรู้สึก เอ่อ ความคิดมันตีกัน มันปนเป มันเยอะแยะไปหมดนะ มันมีทั้งความสุขความทุกข์ มันเอ่อล้น มัน มันกระจัดกระจายอ่ะ มันเยอะเกินไปนะคะ สำหรับบางคนอาจจะเป็นคนที่ขี้น้อยใจมากๆ อารมณ์รุนแรงมากๆ ขี้โมโหอะไรแบบเนี้ย เป็นไปได้ในเดือนเนี้ยมันมาหมด โดยเฉพาะใครที่เป็นผู้หญิงนะ ประจำเดือนมาที่โอ้โห อารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงสุดๆ สวิงสุดๆ อย่างเงี้ยนะ เพราะฉะนั้นอีฟเลยบอกว่าเป็นเดือนแห่งการเตรียมความพร้อมในเรื่องของอารมณ์ตัวเองนะคะ แล้วทุกอย่างเนี่ยมันจะ balance และสมดุลไปได้ด้วยดีนะ ในเรื่องการเงินเนี่ยมีเข้ามาเรื่อยๆเลย แต่ดูแล้วจะใช้จ่ายออกไปค่อนข้างเยอะ และเป็นเรื่องที่มันจำเป็นต้องใช้จ่าย บางคนมีปัญหาในเรื่องสุขภาพ อันนี้ขอกระโดดเตือนไว้ก่อนสำหรับใครที่ยังไม่พร้อมจะตั้งครรภ์นะ ตัวเองมีโอกาสที่จะท้องแบบว่า เออ เรา เรา เราไม่พร้อมได้อะนะ ต้องเตือนไว้น้องๆหนูๆคนไหนที่เข้ามาฟังนะคะ อายุยังไม่ถึงนะ หรือยังรับผิดชอบตัวเองได้ไม่ดี อันนี้เตือนไว้ว่าต้องระวังนะ ไม่ใช่เข้ามาแล้วมันแปลว่าฉันจะต้องท้องแน่เลยนะ มาฟังแล้วก็เป็นกำลังใจให้รู้ไว้ว่าเตือนไว้ว่าเฮ้ยฉันต้องระวังให้มากกว่านี้นะ อย่างนี้นะคะ เพราะมันอาจจะเกิดปัญหาจุกจิกมากมายในเดือนเนี้ย ปัญหาเกี่ยวกับครอบครัวเยอะมาก มันดูจุกจิกเป็นเรื่องอะไรที่เราระบุ in detail ไม่ได้ว่าในเรื่องครอบครัวเนี่ยมันเป็นเรื่องอะไร แต่รู้ว่ามันเป็นเกี่ยวกับเรื่องครอบครัวนั่นแหละนะคะ อาจจะบางคนอาจจะรู้สึกว่าเอ้ยครอบครัวเนี่ยไม่สามารถจะ support ฉันได้ตามที่ฉันต้องการ หรือบางคนเนี่ยที่หาเงินมาได้เนี่ยก็จะหมดไปกับเรื่องครอบครัวกับตัวเองเนี่ยค่อนข้างเยอะมากๆนะคะ หลายคนมีปมปัญหาในเรื่องชีวิตความรักเนาะ อดีตที่มันผิดหวังโศกเศร้าเสียใจนะ ในเรื่องครอบครัวที่มันไม่เป็นไปดั่งใจแบบเนี้ย แต่อีฟจะบอกว่า ในเรื่องคู่ครองคนรักเนี่ยในปัจจุบันเนี่ยมันก็ขึ้นไพ่ค่อนข้างดีนะคะ เป็นสิบถ้วยกับ The World ออกมา แปลว่าอดีตช่างมัน ห้าถ้วยมันพังทลายมาแล้วเป็นไงช่างมัน แต่ตอนนี้มันกำลังจะอยู่ในจุดที่ดีขึ้น แต่ต้องดีแบบค่อยเป็นค่อยไป กระโดดจู่โจมเข้าไปในความสัมพันธ์เลยดูไม่ได้นะคะ มันอาจจะแบบมีเขาเรียกว่าอะไรอะ เรื่องที่เข้ามาทำให้เรามาแทรกให้เราต้องปวดหัวไปอีก เพราะฉะนั้นเราจะต้องอย่างที่บอกโฟกัสที่ตัวเอง พลังงานตัวเองดี แล้วใครจะเข้ามาเนี่ย ให้เป็นพลังงานรองๆ แต่อย่าเอาใจเราไปผูกอยู่กับใคร ไปคาดหวังอยู่กับใคร เรื่องอะไรแบบเนี้ย อาจจะไม่เหมาะกับชาวลัคนาราศีตุลสักเท่าไหร่นะคะ ในเรื่องการติดต่อสื่อสารช่วงนี้ดำเนินธุรกิจอะไรเนี่ย จะดูติดขัดนิดนึง แต่ถามว่าแก้ไขได้ไหม แก้ไขได้ จริงๆแล้วชาวลัคนาราศีตุลเนี่ยเป็นคนที่มีเสน่ห์มากๆ แล้วในเดือนนี้มันพุ่งมาก The High Priestess ไปอยู่ในเรือนวินาศนะคะ วินาศมันแปลว่าพังเสียหายอะนะ แต่ว่าจริงๆแล้ววินาศเนี่ยแปลออกมามันอาจจะหมายถึงความสามารถพิเศษก็ได้ด้วยความที่เป็นไม่ว่าจะผู้หญิงผู้ชายนะ มีเสน่ห์อย่างเงี้ย เวลาเจอปัญหาอะไรเนี่ยมันมีช่องมีทางที่มันจะดิ้นแก้ไขแล้วทำให้ตัวเองแบบว่ายังออกมาสวยๆหล่อๆได้อยู่อะนึกออกปะไม่ดูแย่มากอย่างเงี้ยนะ นี่คือความสามารถพิเศษของชาวลัคนาราศีตุลในเดือนเนี้ยที่จะเอาตัวรอดผ่านพ้นสถานการณ์อะไรต่างๆตรงเนี้ยไปได้นะคะ ในเรื่องสุขภาพอีฟเตือนไว้แล้วว่าให้ระวังตั้งครรภ์แบบไม่พึงประสงค์นะ แบบไม่พร้อม แล้วก็อาจจะเป็นเรื่องความเครียดความเศร้า บางคนมีภาวะซึมเศร้า มีภาวะเอ่ออารมณ์หงุดหงิดจุกจิกใจง่ายนะคะ มันเหมือนจะสุขแต่มันดูสุขไม่สุด มันมีอะไร มันมีพลังงาน มันมี feeling อะไรบางอย่างที่มันแบบยังอยู่ในใจแล้วมันยังเคลียร์ไม่เสร็จสิ้น ซึ่งเรื่องนั้นอีฟมองว่ามันเป็นเกี่ยวกับครอบครัวนะ speaker แล้วก็ family จริงๆเราเป็นนักพูด เรารู้จักที่จะสื่อสารนะคะ เรา เรามีเรื่องที่เราอยากจะพูดมากมายอะนะ เรามี skill ที่จะพูด เรามีสิ่งที่เราอยากจะพูด แต่เหมือนอีฟรู้สึกว่าเรายังไม่พูดมันออกไปด้วยเหตุผลอะไรบางอย่าง แล้วมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับครอบครัว ใดๆก็ตามค่ะ ครอบครัวของเรา บางคนอาจจะรู้สึกว่าหนูไม่ได้อยู่กับพ่อแม่นะ หนูอยู่กับปู่ย่าตายายอะไรอย่างเงี้ย แต่อีฟรู้สึกว่าจริงๆแล้วมันคือพลังงานของการที่ช่วงนี้เราอาจจะต้องแคร์คำว่าครอบครัวมากกว่าคนภายนอกคนอื่นๆ เออ นะ เออ เรา เหมือนบางคนยกตัวอย่างให้ฟังละกัน อาจจะไม่ใช่ทุกคนที่เป็นปัญหาลักษณะประมาณนี้ บางคนมีแฟนอย่างเงี้ยค่ะ ในครอบครัวแฟนหรือว่าตัวแฟนเองมีความคิดมีตรรกะแบบนี้อยากให้เราทำแบบนั้นแบบนี้มีการวางแผนแบบนั้นแบบนี้ไว้ แต่คนในครอบครัวเรามี mindset อีกอย่างหนึ่ง บางทีการที่เขาเตือนหรือบอกเราเนี่ย มันอาจจะเป็นเรื่องที่เขาผ่านมาก่อนแล้วอะ เขาเลยมาสามารถเตือนและบอกเราได้ ก็อยากจะให้โฟกัสแล้วก็หันกลับไปสื่อสารพูดคุยกับคนในครอบครัวหน่อยว่าแท้จริงแล้วฉันรู้สึกยังไงนะ จริงๆฉันก็ทุกข์ไม่แพ้กับคนในครอบครัวเหมือนกันกับปัญหากับอุปสรรคอะไรต่างๆที่มันพบเจออยู่ แต่การที่เราไม่พูดมันออกไปอะค่ะ มันจะทำให้ยังเก็บอยู่แบบเนี้ย แล้วสำหรับบางคนนะพลังงานการพูดเนี่ย พูดเก่งก็จริงแต่กลายเป็นไปพูดทิ่มแทงความรู้สึก ของใครเข้านะ อาจจะต้องระมัดระวังนะคะในเรื่องอารมณ์นะคะ ดอกจันในเรื่องอารมณ์ไว้เป็นหลักเลยเนาะ แล้วก็ในเรื่องหน้าที่การงานมีโอกาสใหม่ๆเข้ามานะคะ แต่ก็ต้องต้องเตือนนิดนึงว่า ระวังจะเสียชื่อเสียงนะจากการทำด้วยพฤติกรรมของเราเองนั่นแหละนะคะก็อาจจะต้องเขาเรียกอะไรประคับประคองนะพยายามสร้างผลงานหรือพยายามอยู่ในกฎกรอบระเบียบกฎเกณฑ์ไม่ขาดลามาสายอะไรอย่างเงี้ยไปก่อนแล้วมันถึงจะค่อยๆดีขึ้นจากไอ้ที่เรารู้สึกว่าบางคนตกงานมาด้วยซ้ำไม่มีงานทำงานไม่ work งานไม่โอเคเนี่ยงานปัจจุบันงานใหม่ตรงเนี้ยมันค่อยๆดีขึ้นเราจะมีชื่อเสียงมากขึ้นแต่ทีนี้ไอ้ชื่อเสียงที่ว่าจะเป็นชื่อเสียงในด้านดีหรือด้านไม่ดีอ่ะมันก็ขึ้นอยู่กับเรานะคะประมาณนี้เองก็ขอเป็นกำลังใจให้กับชาวลัคนาราศีตุลละกันเนาะทีนี้มาดูในเรื่องของความรักกันบ้างนะคะสำหรับคนโสดก่อนเลยโอ้ยอยากเจอคนจริงใจมีไหมล่ะแถวนี้ Give your relationship a chance soulmate แล้วก็ this could be the one คือดูแล้วเรามี passion ในการที่เราเชื่อว่าเรามี soulmate เราเชื่อว่าเรามีเนื้อคู่ เราเชื่อว่าเราเหมาะสมที่จะรักกับใครได้สักคน อันนี้ก็คือเป็น mindset เป็นความคิดที่ดีมากๆนะคะ แต่ช่วงนี้อีฟรู้สึกว่าเรางงว่าเราต้องการอะไรในความสัมพันธ์นี้กับความรัก ความรักคืออะไรไหนตอบซินะคะ ความรักคืออะไร สิ่งที่เราต้องการคืออะไร เพราะบางคนเนี่ยการต้องการในเรื่องของความรักมันต่างกัน บางคนต้องการคนเข้าใจ บางคนต้องการความรักที่เป็นเพื่อน บางคนต้องการความรักที่คอย support มีในเรื่องทรัพย์สินเงินทองเข้ามาเกี่ยวข้องนะ ความรักของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นอีฟรู้สึกว่าเราให้โอกาสตัวเองเนี่ยลองคิดพิจารณาหน่อยไม่ต้องรีบร้อนนะคะ มีคนเข้ามาคุยกับเรามากมาย มีคนเจ้าเสน่ห์เข้ามามากมาย อย่างที่อีฟบอกไปว่าชาวลัคนาราศีตุลเป็นคนมีเสน่ห์นะ เพราะฉะนั้นคนมารุมจีบมารุมตอมกันเยอะมาก แต่เรายังตอบใจตัวเองไม่ได้เลยว่ารักที่เราต้องการคืออะไร เพราะฉะนั้นเราก็จะเลือกไม่ได้ เราจะรู้สึกเอาใครดีมา คนนั้นก็ดี คนนี้ก็เสียดายอย่างเงี้ย มันจะกลายเป็นเศษกรรม เป็นบาป เป็นบุญไปซะเปล่าๆนะคะ เพราะฉะนั้นเราอาจจะต้องคิดก่อนว่าสิ่งที่เราต้องการจริงๆแล้วคือใครนะ และสุดท้าย this could be the one นะ เราจะสามารถตัดสินใจได้ แต่อีฟอยากเตือนไว้ว่า King of Pentacle ตรงเนี้ยมันอาจจะแปลว่า เอ่อ คือ เอ้ย ไม่ใช่ King of Pentacle King of Cup เนี่ยเขาเป็นไพ่ของคนเจ้าเสน่ห์นะ ดูแบบว่ามีมาดมีฟอร์ม มี มีความแบบเป็นผู้หลักผู้ใหญ่อะไรอย่างเงี้ย เออ แต่อีฟมองว่าเหมือนเราจะเลือกด้วยความเสน่หาหรือเปล่า เพราะไพ่ใบนี้แปลว่าจากความเสน่หาก็ได้ จากหน้าตาอันหล่อเหลา จากรูปลักษณ์ภายนอก รู้ภายในใจเขาหรือเปล่านะคะ ก็อาจจะต้องเตือนตรงนี้ไว้นิดนึง อย่าเพิ่งรีบว่า soulmate this could be the one เลย คนนี้เลยแหละแม่ อะไรแบบเนี้ย เมื่อไหร่ที่ไพ่นี้ยังขึ้นอยู่ Two of Swords เนี่ย มันคือการเราต้องตัดสินใจก่อนอะ อืม ว่าเรา ความ เออ คือตอบคำถามก่อนรักคืออะไรนะ ตอบได้แล้วเราค่อย อ่า ลงลึกไปในความสัมพันธ์ที่กำลังจะเข้ามาประมาณนี้นะคะ เป็นกำลังใจให้ชาวลัคนาราศีตุลนะจ๊ะ สถานะต่อไปคือไม่มีสถานะนะคะ กำลังงงๆกันอยู่ว่าสถานะมันเป็นยังไงนะ ไม่ชัดเจน อืม Page of Swords ไพ่เด็กออกมา Queen of Cups โอ้ โอ้ Wedding Unrequited Love และ Flirt นะคะ ความรักนี้ทำให้ใจฟูมากเวอร์นะ ความสัมพันธ์ที่เป็นอยู่เนี่ย โอ้โห มองกันไปถึงการแต่งงานนะ การเอ่อสร้างครอบครัวด้วยกันแต่แป๊บหนึ่งขอเบรกความฝันไว้ตรงที่ว่าเป็น Page of Swords เนี่ยเป็นไพ่เด็กนะคะ เพราะฉะนั้นมันเป็น เป็น plan อะอะเป็น plan เป็นจินตนาการ เป็นสิ่งที่เราคิด เป็นสิ่งที่เรานึกไว้ ในความเป็นจริงมันยังติดปัญหาอยู่หลายอย่างนะ เป็น Queen of Cups อยู่ แล้วก็ Unrequited Love เป็นความอ่าจริงๆ Unrequited Love ไม่ได้แปลว่ารักที่เข้ากันไม่ได้ แต่มันแปลว่ามันเร็วไปอะเปล่า you จะเพิ่งมาคบกันแล้ว you คิดถึงเรื่องการแต่งงาน การสร้างครอบครัว การมีลูกอะไรแบบเนี้ยนะคะ ตอนนี้มันเต็มไปด้วยพลังงาน flirt พลังงานของความใจฟู อยู่ด้วยกันแล้วมันซู่ซ่าปาจิงโกะอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็ถึงบอกว่าสำหรับน้องๆบางคนที่เข้ามาฟังแล้วยังไม่พร้อม ก็ต้องระมัดระวังตรงนี้ไว้ด้วย flirt กันไป flirt กันมาเกิดอะไรขึ้น อ่า ตั้งครรภ์แบบไม่พร้อมอย่างเงี้ยนะคะ ก็ต้องระวังตรงนี้นิดนึง อิฟรู้สึกว่าการ plan การวาดฝันเนี่ยมันไม่ใช่สิ่งที่ผิดนะนะ แต่เราก็ต้องเอ่อดูกันไปนานๆบางทีเหมือนอ่ะเหมือนเราจะซื้อบ้านซื้อรถอะเธอแบบ เธอไปดูวันเนี้ยแล้วเธอจะตัดสินใจซื้อเลยอะ อีฟว่าไม่มันมันน้อยมากนะที่คนจะเจอแบบบ้านหรือรถแบบครั้งแรกแล้วเราซื้อเลยอะมันมีอีกตั้งหลายแบรนด์มันมีอีกตั้งหลาย location ที่เราจะต้องไปดูอะเราต้องใจเย็นๆไว้ก่อน แล้วอย่างเราจะซื้อรถเนี่ยเรารู้ได้ยังไงว่ารถคันนี้ดีถ้าเรายังไม่ได้ลองขับอะนึกออกปะเราดูแต่จากโฆษณา YouTube เราดูแต่จากเออที่เขาอ่าอ่านอ่ารีวิวกันมาอย่างเงี้ยเราไม่ได้สัมผัสเองอะเราจะรู้ได้ยังไงนึกออกปะคะเราก็ต้องเรียนรู้ศึกษาใจกันไปมากๆนิดหนึ่งนะคะ ประมาณนี้ก็ขอเตือนไว้แต่แน่นอนนะช่วงนี้ก็คือใจฟูนะคะ ใจฟูไม่เบาในเรื่องความรัก สถานะสุดท้ายแล้วนะคะ คนมีแฟนมีคู่ครองคนรักชัดเจนแล้ว อืม อดีตที่ผ่านมามันช่างชอกช้ำนะคะ พยายามแล้วในความสัมพันธ์ที่ผ่านมาพยายามแล้วจริงๆ แต่มันไม่ work นะคะ ปัจจุบันเนี่ยเราก็เลยมีความฝันใหม่ขึ้นมาอีกแล้ว ก็คือ การดำเนิน อ่าชีวิต ไปในจุดที่มันสิบเหรียญมันคือความ perfect อะชีวิตการแต่งงาน ชีวิตการมีครอบครัวที่ Home Sweet Home นะคะ พ่อแม่ลูกใดๆอย่างเงี้ย แต่ว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันก็ มันยังดูขัดแย้งกันนิดหน่อยเนื่องจากเป็น Page of Wands มันเป็นความสัมพันธ์ที่เหมือนอีฟว่านะคนที่มีคู่มีแฟนชัดเจนตกลงปรงใจกันเรียบร้อยแล้ว มันดู มันเร็วอะ จะว่ามันเร็วได้ มันบาง สำหรับบางคนอาจจะไม่เร็วก็ได้นะ แต่อีฟรู้สึกว่าเรายังรู้ รู้จักกันไม่ทุกซอกทุกมุมอะ มันยังมีบางซอกบางมุมที่เรายังเข้าไปไม่ถึงใจเขา และเขาอาจจะเข้ามาไม่ถึงใจเรา แต่เรารีบเร่งที่จะ อ่า shortcut ตัดบทสรุปว่า โอเค เป็นแฟนกันไปก่อนเลย อย่างเงี้ย แล้วค่อยมาเรียนรู้ด้วยกันนะ มันก็อาจจะมีประเด็นมีปัญหาที่ค่อยๆงอกเงยขึ้นมาที่หลัง นะคะ เนี่ยมีความขัดแย้ง มีความใจร้อน มีความไม่พอใจ มีความที่เรารู้สึกว่า อ้าว เฮ้ย ไม่เหมือนที่คุยกันไว้นี่นะ ไม่ตรงปก อ่ะ ในนิสัยเธอ อาจจะบางคนนะ อันนี้คือสมมุติให้ฟังบางคนอาจจะแบบ เธอดูใจเย็นน่ะ แต่จริงๆพอเจอปัญหาอะไร เธอใจร้อนมากเลย เธอแก้ไขปัญหาไม่ได้ แต่เธอตะคอกใส่ฉัน อะไรอย่างเงี้ย เป็นในลักษณะนี้ได้อะค่ะ เพราะฉะนั้นก็ขอเตือนไว้ว่า มันอาจจะเราเลือกแล้วนะ ใดๆเนี่ย <laughs> คือเราเลือกแล้วนะ wedding สิบ สิบเหรียญเนี่ย เราเลือกแล้วนะ เพราะงั้นเนี่ยเราก็จะต้องพยายาม เขาเรียกว่าอะไร เหมือนเปิดใจอะ แล้วก็มันต้องทำใจไว้เลยว่ามันไม่มีทุก มันไม่ใช่ทุกอย่างที่เราจะรู้สึกว่ามันเป็นไปดั่งใจเราอะ มันเป็นไปตามที่ใจเราคิดอะ เออ เราก็ต้องค่อยๆปรับกันไปเนาะ สำหรับบางคนที่มีครอบครัวเพิ่งแต่งงานกันไปหมาดๆเลยอย่างเงี้ย ยิ่งเปราะบาง ยิ่งเซนซิทีฟที่จะต้องพยายามเข้าใจซึ่งกันและกันให้มากขึ้น เรียนรู้พัฒนาความสัมพันธ์ไปด้วยกัน ไม่ใช่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่จะต้องพยายามเพื่อฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะคะ ประมาณนี้ก็ขอเป็นกำลังใจให้นะคะ แล้วก็ขอฝากเพจ ไอ จี ไว้ด้วยนะคะ starguidance dot tarot นะคะ ยังไงก็สามารถเข้าไปพูดคุยกันได้นะคะ วันนี้ก็ขอให้โชคดี สวัสดีค่ะ